พามาเที่ยวแคมป์ของ
สบายดีทุกคนวันนี้สาวพิมพ์ ออกมาเที่ยวแคมป์ของเนาะ เขาเจ้ากำลังจัดงานบุญส่งเรือ
แคมป์ของสะหวันนะเขต
บรรยากาศ อยู่แคมป์ของอันสะหวันนะเขตเด้อทุกคน บรรยากาศ คน คนยังบ่หลายปานใด
ฝากรถอยู่ไสเด้
นี่สัตว์บุมเป่า <laughs> ข้างทางนี้เนาะ รถหลายๆทุกคนรถใหญ่ บรรยากาศ บรรยากาศข้างทางฝั่งนี้เนาะทุกคน คนขายยังบ่ได้หลายปานใด
มื้อนี้บุญช่วงเรือมุกดาหารนะ
มื้อนี้หาได
อ่า เป็นมื้อบุญช่วงเรือมุกดาหาร
อยู่ข้างนี้อันมันจะเป็นอยู่ข้างทางเมืองแคมป์ของนะทุกคนนี่ ภาพบรรยากาศ
ในเสื้อ
นี่มันจะมีร้านขายเสื้อผ้า ขายเสื้อผ้าขายของกินขายทุกอย่างทุกคน
แซงรถใหญ่บ่ได้บ่เนาะ ทีมงานของพันสี
อืม
ใช้สอง
จะเป็นสียาวๆแบบนี้เนาะ นี่ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงป่าย สี่โมงกว่าๆ
ตอนนี้ยังขี่รถได้อยู่จ้ะ พูดคำๆเลยขี่รถบ่ได้
เออ ตอนค่ำๆรถจะติดเนาะทุกคนขับรถบ่ได้อันนี้รถเขาเจ้ายังบ่หลายปานใด ไปชนไข่ลูกเขาเจ้าเนาะ ชิบหายแล้ว หน่วยหนึ่งแม่งหกพันหัว
โอ้งานบุญแนวนี้ก็แพงเด้อเว้ย พันแหล้ว
หน่วยสิบพันหัวจังเนาะ โอ้ของกิน มีแต่แนวน่ากินทุกคนเดี๋ยวสาวพิมพ์สิพาเลาะกินเด้อ มีวงดนตรีนำทุกคนแต่ว่าเขาเจ้ายังบ่ได้ลง
เอาไปไว้บนนั้นหนึ่งบอลเดียวมันกว้างก็ได้นี่
สบายดีทุกคน
เพราะว่า จอดนี่เพิ่นเพิ่นให้จอดอยู่ได้เนาะในเดิน
สาวพิมพ์พาเลาะแล้ววันนี้ พาเลาะแคมของสะหวันนะเขตบุญช่วงเรือเขาเจ้าจัดงานช่วงเรือ
เรื่องเป็นเจ็ดหาบ่ทราบเป็นปีบ่เท่าไหร่ เนาะตามหาเป็นเจ้าศึกษามาหรือว่าเก้าหรือว่าเป็น
แม่น
เอ่อเก็บแบบใด เนาะเอารถจักรก็ต้องไปออกได้เขาทั้งได้กันนะ บอก โอ้ มีแต่เขามาตลอด เนาะ
ภาพ
ก็ต้องไปย่างเนาะ
หอม
ย่างเอาคนว่า
หอมหอมเนย
เอาต้องได้ผ่าเด้
หอมเนยทุกคน
เนาะ นี่ ผู้รับเป็นเจ้าของรถจักรครับนี่ เจ้าบ่นางกันนี่แน่ เออเอาเที่ยวคือแล้วก็เที่ยวออกเพิ่นเนาะคนน่ะเข้าได้เนาะแต่ว่าบ่ให้เอาย่างพานัก
เราจะพาเลาะลงหลุมนะทุกคน พาเลาะเบิ่งภาพบรรยากาศยามแลง คนจะหลายๆหน่อยหนึ่ง
บอนเขาสิส่งเรือมื้อวันที่สามสิบ
เออ
นะ มื้อนี้เป็น มื้อนี้พอดีตรงกับมื้อ อ่างานบุญส่งเรือมุกดาหาร
โอ้ คักขนาด มื้อนี้จะอันตรงกับบุญช่วงเรืออยู่ฝั่งของฝั่งนั้นนะทุกคนอยู่มุกดาหาร นี่
เพื่อ ท่านฮอดห้องบุญ
<laughs> มีมีแต่ขี้เหงื่อเนาะ
อา
นี่ นี่คือ
ภาพบรรยากาศ
นี่คือภาพบรรยากาศแคมป์ของบ่อนเขาเจ้าที่ส่งเรือ อันวันที่หยังก็วันที่สามสิบบ่
ที่สามสิบ
สามสิบ แต่ว่ามื้อนี้น่ะ อันฝั่งนั้นช่วงเนาะทุกคน ฝั่งมุกดาหารช่วงมื้อนี้นะ
บูรหารก็มีงานคือกันได้คนเต็มเลย
อืม นี่ เห็นบ่
สองประเทศ สองแขวง แขวงปีกแขวงนอก
มัน สองพี่น้องบ่
แขวงกูแขวงอันนี้คือบรรยากาศคนย่าง
นี่ นี่คือทางย่างของอันคนย่างไปย่างมาทุกคนมาชมวิว ซื้อของกิน ซื้อลูกชิ้น ซื้อฮอทดอกสั่งก็มายืนกินอยู่นี่แล้วก็ มันจะมีบ่อนนั่งนี่ แต่ว่าบ่อยากให้เบิ่งว่าได้ขี้เหงื่อหลาย
คือไงอยากหลายขี้ร้ายหลาย
เขาอั่น เขาเจ้าทิ่มโทที่ทิ่มสะทราย มีบ่อนทิ่มขี้เหงื่อใส่กับบ่ทิ่มนะทุกคน นี่ นี่บ่าวจันเจ้าเนาะ กินอันนั้นอยู่
จอยย่างไปพุ่นเนาะ
เออ จังไดสาวพีมสิพาเลาะย่างข้างทางนั้นนะทุกคน บรรยากาศกำลังดีๆเลย แต่ว่า <laughs> ขี้เหงื่ออยากหลายน้อยนึง เขาเจ้ามีบ่อนให้ทิ่มขี้เหงื่อแต่ว่า เขาเจ้าบ่ทิ่มเนาะ เขาทิ่มสะทรายทุกคนเบิ่ง ขี้เหงื่อ ปิดเด้อ
ไปทางไหน ทางไหน
น้ำมันพืชผสมเด้อมีแต่ผสมเนยหอมผสมน้ำตาลกินแล้วหอมหวานมันกรอบ
โอ้เป็นบนๆอยู่เนาะ
นั่นแหละ
ตัดบ่
เออเบิ่งก่อน
ใกล้นะใกล้วัดหวะใกล้วัดใหญ่หวะ
ทำกันเบิดเนาะร้านไหนก็ ผู้ไปชาติหานนั่นก็ได้
เดี๋ยวยืนเบิ่งคักๆก่อน
เออนี่ ที่ชาตินกกงเลยทุกคนว่ามันสิแม่นส่ำใด บ่แม่นซัดซัดอีกวันหนึ่ง โอ้แม่นเลยเรียนกัน
เลี่ยนเลย
อ่ะ
สิบพันแล้ว
สิบพันใจดำใจดำจำเนี่ย จ่ายเงินจ่ายเงินพอแล้ว
พอแล้ว
เอาสปอนเซอร์เอาบ่ เดี๋ยวยัง เอาน้ำมานี่ก็ได้เนาะเคยเย็นบ่
บ่ได้เบิดอายุติ จ่ายเลยจ่ายเลย
ตามอีกเลย แม่นได้น้ำซุปเดียวทุกคน ฮะบ่ได้ขาย